สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี ยามมื้อแลง ซึ่งมื้อนี้ตรงกับวันที่ 12 ธันวาคมนะพี่น้อง 2566 เวลาณตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงครึ่งพี่น้อง มื้อนี้ก็มาอัปเดต บ้านลูกชายให้ ไปเบิ่งคือเก่าพี่น้อง ครับ หลังจากที่ขึ้นเสาเอกเสาโทตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาเอ้ย พฤศจิกายนนะพี่น้องเนาะ จนมาฮอดมื้อนี้วันที่ 12 ธันวา อีก 7 มื้อก็สิสิ้นเดือนก็สิครบเดือนพอดีพี่น้องก็สิครบเดือนพอดี นับจาก มื้อที่ตั้งเสาเอกเสาโทเนาะพี่น้องเนาะ ก็เกือบเดือน ก็งานก็คืบหน้าไปหลายพี่น้อง คือชั้นล่างนี่เรียบร้อยเบิด นะครับ จาก ฐานล่างการเทคาน ขึ้นเสาตั้งเสาเรียบร้อย นะพี่น้อง มาฮอดมื้อนี้ก็ขึ้นชั้น 2แล้วพี่น้องเริ่มขึ้นชั้น 2นะครับ นะ ตีแบบเรียบร้อยนะครับยังแต่ มัดเหล็กเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เหลือแต่ มื้ออื่นก็น่าสิ ตีแบบคาน มื้อนี้ก็ตีได้บางส่วนแล้วนะครับพี่น้อง คิดว่ามื้ออื่นน่าสิแล้วมื้อฮื้อน่าสิได้เทคานชั้น 2นะพี่น้องเนาะ ชั้น 2นี่ช่างเพิ่นบอกว่ามันอาจสิช้ากว่าปกตินิดนึงนะครับเพราะว่า เฮ็ดชั้นบนนี่การย่างการ นั่งหรือว่าการ ทำงานนี่อาจสิบ่คล่องตัวคือด้านล่างเนาะพี่น้องเนาะ ต้องระมัดระวังในการย่างการเดินการ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะพี่น้อง ย้านตกย้านพลาดเพราะมันอยู่สูงแล้วพี่น้อง มันบ่คล่องตัวคือด้านล่างด้านล่างคือย่าง จั่งใดก็ได้วางหม้องใดก็ได้เครื่องไม้เครื่องมือเนาะพี่น้องแต่ข้างบนต้อง ระมัดระวังนิดนึงก็เลยทำให้งานอาจสิ ช้ากว่าด้านล่างนิดนึง แต่งานก็บ่หลายคือชั้นแรกเนาะพี่น้องเพราะว่าชั้นแรกนี่มัน ตั้งแต่ รากฐานการเทคานเทพื้นเทหยังทุกอย่างพี่น้องมันค่อนข้างสิงานหลายนิดนึง คันผ่านชั้นแรกได้ก็คืองานก็สิ เบาลง นะพี่น้องเนื้องานอาจสิน้อยลงแต่ว่าก็มีความยาก ทางด้านความสูงอีกนิดนึงแค่นั้นเองนะพี่น้อง ครับ นี่พี่น้อง การเฮ็ดงานเพิ่นก็มีระเบียบเรียบร้อยพี่น้อง ไม้แบบที่ ม้างออกจากคานชั้นล่างนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิไปตีคานชั้นบนนี่เพิ่นเรียงไว้เป็นตับอย่างดีบ่มีแอ่นมีหยังพี่น้อง งานคานงานหยังนี่ออกมานี่ขนาดบ่ทันฉาบเด้พี่น้อง บ่ทันฉาบ นี่ครับตรงเป๊ะนะ นี่แบบเบิบนี่ตรงเป๊ะมุมมึมในเหลี่ยมนี่บ่มี คดมีโค้งมีงอมีแงพี่น้อง เฮ็ดงานดีแฮง นี่ขนาดงานบ่ได้ฉาบบ่ทันเจ็บเสียมเก็บหยังเด้พี่น้องคืองานออกจากแบบใหม่ธรรมดาเนาะ ตรงเป๊ะนะเนี่ย นะครับการจัดเก็บหยังต่างๆนี่เป็นระเบียบเรียบร้อย หน้างานแต่ละมื้อก็ เก็บความสะอาดนะพี่น้อง เก็บความสะอาดเก็บเศษปูนทุกอย่าง ไม้เมื่อยกองไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะพี่น้องเนี่ย ไม้ที่ตอกเข็มไอ้ตอก ล็อกแบบล็อกหยังข้างล่างนะพี่น้องกองเป็น นี่ไปเลยบ่ได้ถิ่มมาเลยเกะกะเนาะ ปกติตามที่เคยเห็นมานี่หน้างานก่อสร้างนี่โอ้ยรกแฮงย่างต้องระมัดระวังตะปอกตะปูพี่น้อง อันนี้เพิ่นเก็บเรียบร้อยนี่กองไว้ เฮ็ดงานเป็นระเบียบเรียบร้อย ก่อนสิเลิกงานก็ต้องเก็บเศษปูนเศษไม้ ให้เข้าที่เข้าทางนะพี่น้อง นี่คือด้านหน้าของบ้านนะพี่น้อง ขึ้นชั้น2แล้ว คาดว่าภายในปีนี้ ก็เกือบสิได้ขึ้นหลังคานะพี่น้อง ปีใหม่นี่อาจสิได้ขึ้นหลังคา เพราะบ้านหลังนี้2ชั้นนะพี่น้อง บ้าน2ชั้น ก็คาดสร้างเพิ่นคาดว่าปีใหม่นี่ก็สิได้ขึ้นหลังคา ปีใหม่ก็ประมาณ บ่ถึงเดือนนะพี่น้องก็ว่า ครับ นี่คือด้านหน้าของบ้านนะพี่น้อง ก็อัปเดตไปเรื่อยๆพี่น้องเพราะว่า ไว้ท่าเบิ่ง ยามมันเป็นบ้านเป็น หลังขึ้นมาแล้วมันก็สิบ่ได้เห็นสภาพแบบนี้เนาะเอาไว้ท่าเบิ่ง ให้ลูกให้หลานเบิ่งไว้ท่าเจ้าของเบิ่งยามอยาก ย้อนอดีตเนาะ พี่น้องนี่อันนี้ก็คือ พักขึ้นบ้านนะพี่น้องพักมันเป็นบันไดชั้น หน้าบ้าน ทั้งเห็นอยู่เสาทั้งพู้นที่บ่มีแบบมันก็คือโรงงานพี่น้อง โรงงานก็เนื้อที่บ่หลายดอกพี่น้อง มีโรงจอดรถโรงหยัง โรงงานน้อยๆเพื่อได้เฮ็ดธุรกิจน้อยๆในบ้านเจ้าของบ่ต้องไปเช่าพื้นที่เพิ่นอื่นผู้อื่นเพิ่นเนาะ พี่น้องเบิ่งการคานเขาเจ้า ตรงดิ่ง มันมีการโค้งการงอการบิดของไม้เด้พี่น้องเพิ่นตีแบบดีมากนะครับ ตรงดิ่งฮอดพู้นฮอดสุดบ้านเลยพี่น้อง เขาจะเฮ็ดแบบดีแรงตีแบบดีแรง ปกติที่เคยเห็นนี่สิเป็นโง่ๆเงี้ๆเนาะพี่น้อง แล้วมาจับฉาบเอาทีหลังบ่บางทีก็บ่ฉาบซ้ำ ลูบๆๆๆเอาโลดโง่ก็โง่ไปบ่แต่งบ่หยังแต่อันนี้สิแทบสิบ่ได้แต่งนะพี่น้อง มันบ่โก่งบ่เกงมันเขาเจ้าเฮ็ดดีดี อันนี้คือด้านข้าง ด้านกลางของตัวบ้านพี่น้อง ทีมงานนี่เป็นของทีมงานที่ค่อนข้างสิเป็นกันเองอะพี่น้อง โดยเฉพาะ การแนะนำในการก่อสร้าง บางจุดที่ การเขียนแบบออกมาอาจสิ ถูกแต่ว่าเวลาเรามาอยู่อาจสิบ่ได้รับความสะดวกสบายในการ ใช้พื้นที่นะพี่น้องเพิ่นก็สิแนะนำ อย่างปัญหามาเจอบันไดเนาะพี่น้องบันไดมันแค่เมตรเดียวเอง ทีนี้บ้านเรามันกว้างเนาะ บ้านมันกว้างแล้วก็ไปเฮ็ดบันไดแคบๆนะพี่น้องมันก็สิเฮ็ดเป็นแบบอึดอัดเวลาเราย่างขึ้นย่างลงก็สิย่างยากหรือเวลาเอาตู้เอาของหยังใหญ่ๆขึ้นนี่มันก็สิเกิดลำบาก คือจั่งบ้านในหมู่บ้านนี่เขาสิเฮ็ดบันไดแคบๆพี่น้องเพื่อหยังเพื่อให้พื้นที่ส่วนอื่นได้ใช้ประโยชน์หลาย แต่ของเรามันเป็นบ้านที่เราออกแบบเอง ตามใจเราแล้วก็ ห้องมันนี่ ห้องมันพี่น้องจากเสาพู้นมาหาเสาพี้ ตามนี้6 เมตรพี่น้องมันบ่แม่นแคบๆเนาะปกติบ้านก็ธรรมดาก็สิ3 เมตรครึ่ง4 เมตรนี่ก็ถือว่ากว้างครับเป็นบ้านจัดสรรทั่วไปเนาะ เขาก็เลยเฮ็ด บันไดนี่แคบๆเมตรหนึ่งเพื่อให้มีประโยชน์ใช้สอย ประโยชน์ห้องโถงมันใหญ่ขึ้นแต่ของเรามันใหญ่อยู่แล้วพี่น้อง ช่างเพิ่นก็เลยแนะนำเพิ่นบอกนะผมที่แรกผมก็บ่ได้คิดหรอกว่าบันไดมันเท่าใดเพราะว่าเราอ่านแบบบ่ออกอะนะ ช่างเพิ่นไปอ่านแบบว่าเอ้า แบบคันใหญ่ บันไดเนี่ยเล็กไปนะ บันไดแค่เมตรเดียวเองนะ เพิ่นก็เตือนเนาะเพิ่นก็บอกเรา ผมก็เลยถามเพิ่นว่าเอาแล้วทำไงพี่เพิ่นว่า ต้องเพิ่มเดี๋ยวผมเพิ่มให้ ก็เพิ่มไปอีกเป็นเมตรยี่พี่น้อง มันก็ใหญ่ขึ้นพอประมาณก็บ่ได้ใหญ่หลายนะแต่ก็สมกับตัวบ้านแล้วก็ เวลาเราใช้พื้นที่มันก็ ใช้ประโยชน์กับบันไดก็สิสะดวกสบายเวลาขึ้นบ่ต้องเบียดแออัดเวลายกของขึ้นง่ายๆนะพี่น้อง นี่คือ ช่างที่ดีเนาะ ดอกแนะนำ เฮาก็บางเทื่อเฮาเบิ่งบ่ถึง เฮาเบิ่งบ่ฮู้ เพิ่นฮู้เพิ่นก็แนะนำเฮานะครับ คือสุดยอดนะพี่น้อง ไปช่างบางคนก็คือเฮ็ดตามแบบเลย บ่ต้องไปคิดหยังหลาย ออกมาผิดมันหยังก็ซ่างแบบเจ้าผิดนั่นแหละ เวลาแก้ก็ต้องคิดเงินใหม่จั่งซี้ แต่อันนี้เพิ่นบ่คิดเงินเด้พี่น้อง บ่คิดเงินเลย เพิ่นก็แก้ให้ใหม่ ทั้งๆที่มันขยายพื้นที่แล้วก็สิ้นเปลืองปูน สิ้นเปลืองแรงงานเพิ่นอีกเนี่ย จั่งห้องเนี่ยพี่น้อง ห้องนี้คือ ห้องที่อยู่ด้านหน้าพี่น้อง ติดหน้าบ้านนะ ห้องนี้ใหญ่ประมาณเมตรคูณ บ่แม่นประมาณนะ 6 เมตรคูณ 6 เมตรเลยพี่น้อง ห้องบักใหญ่เลย ในแบบเขาเนี่ย สิบ่มีห้องแบบนี้ มันสิบ่มีพื้นนะพี่น้อง มันสิเป็นเรียบๆมาเลย เขาสิเฮ็ดเป็นปูนแบบ เป็นพื้นดินน่ะ แต่ว่าเอาหินคลุกหินหยังมาวางเพื่อให้เป็นที่นั่งเล่นนะ ของเจ้าของบ้าน แต่เพิ่นมาแนะนำเราว่า ถ้าเป็นแบบนี้มันสิเสียประโยชน์หลาย เพราะว่าหนึ่ง อนาคตข้างหน้า เราอาจสิมีลูกเต้า หรือว่าอาจสิเฮ็ดเป็นหม่องห้องนอนห้องหยังก็ได้ เราก็เทคาน แล้วก็เทปูนไว้ดีบ่ เพื่อเวลาเราอยากเฮ็ดห้องพัก ห้องรับแขก หรือว่าห้องหยังก็ซ่าง มันก็บ่ต้องมาเทคานนะพี่น้อง หม่องนี้ ก็คือสามารถเอาก่อปิดได้เลย แล้วก็เอากระจกมากั้นเป็นห้องได้เลยนะพี่น้องเนาะ ลาวเฮ็ดให้ฟรี โดยบ่คิดเงินนะพี่น้อง ที่จริงหม่องนี้มันสิ ในราคาบ้านนี่สิบ่มีหม่องนี้ สิบ่ต้องเสียปูนแม้แต่คิวเดียวนะ แต่นี่เฮ็ดให้ 6 เมตรคูณ 6 เมตรพี่น้อง เฮ็ดให้โดยที่บ่คิดเงินเพิ่มเนาะ นี่คือความมืออาชีพคักๆ พี่น้อง แต่บางคนนิดหน่อยก็ต้องเสีย การเก็บขยะ หรือว่าเศษปูนเศษหยังเอาไปถิ่ม เฮาต้องจ้างรถมาเอง ผู้รับเหมาบ่มีส่วนเกี่ยวข้อง คือเป็นหน้าที่ของเจ้าของงาน เจ้าของบ้าน ต้องรับผิดชอบความสะอาด หรือว่าต้องจ้างคนมาทำความสะอาดหน้างานแต่ละมื้อ ให้มันรก หรือว่าต้องมีเศษดินเศษปูนเอาไปถิ่มนี่ต้องจ้าง เพิ่นว่าเนาะพี่น้อง นี่คือทีมงาน หลายทีมงานที่มาเสนอราคา แล้วก็มาแจ้งรายละเอียดลักษณะแบบนี้เนาะ นิดๆหน่อยๆก็คิดเงิน นิดๆหน่อยๆก็ต้องมีความรับผิดชอบ ต้องเป็นความรับผิดชอบของเจ้าของบ้าน ทั้งๆที่เฮาเป็นคนจ้างขาดเหมาขาดแล้วพี่น้อง อย่างในกรณีที่ว่า ถ้าเขตมารบกวน หรือมีอะไรต้องจ่าย ต้องอะไรเนี่ย เจ้าของบ้านต้องเป็นคนเคลียร์ให้ ค่าปงค่าปรับ ค่าอะไรต่างๆ ที่เขามาขอแบบเรี่ยไรปลายทางอย่างเนี้ย คือทีมงานบางทีมงานบอกอย่างนี้เลยนะครับ คือจะไม่รับผิดชอบอะไรเลย ถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในเจ้าของบ้านรับผิดชอบอย่างเดียว ฝนตกน้ำท่วม ทำงานไม่ได้ งานล่าช้าก็จะอ้างโน่นอ้างนี่ว่า ไอ้ที่ช้า อาจจะเป็นที่ว่าฝนตกแล้วทำงานไม่ได้หรือว่า เกิดปัญหาล่าช้าจากนู่นจากนี่อ้างไปเพื่อไม่ให้ผิดสัญญาตัวเองนะครับ เนี่ยนี่คือช่างที่เห็นแก่ตัว คือก่อนที่ผมจะ สร้าง แล้วตกลง เอาช่างทีมงานนี้นะครับ ผมจะให้ทีมงานช่างประมาณสัก5บริษัท5ทีมงาน เป็นบริษัทใหญ่ด้วยแล้วก็ ช่างทั่วไปที่รับเหมา ประมาณ5ทีมงานนะ เข้ามาประมูลไม่ใช่เชิงมาประมูลหรอกผมส่งแบบให้ตีประเมินราคาแล้วก็ แจ้งรายละเอียดว่าเงื่อนไขเป็นยังไงในการก่อสร้างการทำบ้านราคาเท่านี้ ประมาณกี่เดือนแล้วมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างเงี้ย ทุกเจ้าอ่ะส่วนมากก็จะเป็นแบบ ตามแบบเป๊ะแบบผิดแบบพลาดไม่สนใจอ่ะคือโยนทุกอย่าง บังคับด้วยสัญญาให้เจ้าของบ้านต้องรับผิดชอบเองเกิดการผิดพลาดอะไรเนี่ยคือคนก่อสร้างไม่รับผิดชอบเพราะเขามองว่า สร้างตามแบบ นะครับ คือเกิดอะไรไม่ดีไม่อะไรเนี่ยเขาจะไม่แนะนำเรา ถ้าแนะนำก็จะมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมค่าปูนค่าแรงค่าเสียเวลาอะไรก็ว่ากันไปนะครับตามที่เขา ได้คุยกับผมนะแต่ว่าพอมาเจอทีมงานนี้ โดยที่ ผมรู้จักกับท่านรองนะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนกันนี่แหละแกก็เคยสร้างบ้านแกหลังนั้นก็หลายสิบล้านเนาะ ที่ บ้านแพ้วนะ สมุทรสาคร เขาก็เอาใช้ทีมงานนี่แหละ ถ้าเราไปดูหน้างานเนี่ยเราจะไม่เชื่อเลยว่าทีมงานแบบรับเหมาก่อสร้างธรรมดาสร้างคนก็จะมองว่าบริษัท SGG หรือเปล่าหรือว่า อะไรอะ บริษัทไอ้ ใหญ่ๆที่เขารับเหมาโครงการใหญ่ๆสร้างนะเพราะว่าบ้านหลังใหญ่มาก แล้วฝีมือเนี่ยโอ้โหแบบเนียบ แบบเนียบมากฝีมือดีมากนะครับผมก็เลยให้แกแนะนำให้ว่าเอาช่างที่ไหนมาทำแกบอกอ๋อช่างทีมงานพี่ชาติไง กันเองเลยธรรมดาไม่ใช่บริษัทใหญ่ๆนะไม่ใช่ซีคอนไม่ใช่ SGG ไม่ใช่อะไรทั้งสิ้น คือเป็นช่างแบบบ้านๆเราเนี่ยแหละอ๋อผมก็เลยตกลงเลยเอาให้แกมาเสนอราคา เนี่ย เพื่อนๆรู้ไหมครับ ถูกกว่าทุกทีม หลายสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกกว่า แล้วก็ผมเห็นผลงานแล้วผมว่าดีกว่าด้วยถูกกว่าดีกว่าผมเลยตัดสินใจ จ้างทีมงานนี้ แล้วก็ดีจริงๆนะครับทำงานไม่มีวันหยุด แล้วทีมงานเนี่ยเข้ามาเต็มทุกวันไม่มีว่าไอ้ทีมงานคนนั้นไม่มาไอ้คนนี้ไม่มาหรือว่าทีมงานนี้ต้องรอทีมงานนี้นะ รากฐาน ทีมงานนี้เสร็จต้องเอาทีมงานนั้นเข้ามาอะไรพวกนี้ไม่มีครับคือเขาทีมงานเดียวเหมาหมด ตั้งแต่ขึ้นรากฐานตั้งแต่ รากฐานจนถึงฉาบก่อทาทรงทาสี เดินฟงเดินไฟอยู่ในนี้หมดจบทีเดียวเลย ไม่มีว่ารอทีมงานนี้ทีมงานนี้จบแล้วรอทีมงานนั้นเข้ามาก่อนนะติดงานที่นู่นที่นี่ไม่มีเขามาลงนี่หมดเลย นะครับ แล้วทำที่เดียวทำเบ็ดเสร็จเป็นหลังๆไม่ใช่แบ่งไปนู่นไอ้เจ้าของคนรับเหมาก็วิ่งไปดูนู่นทีมาดูนี่ทีไม่ใช่นะครับไอ้นี่มาอยู่นี่ทุกวันแล้วก็ทำงานกับลูกน้องทุกวัน นะบริหารจัดการวางแผนหมดทุกขั้นตอน แม้แต่ดัดเหล็กตัดเหล็กมัดเหล็กอะไรทุกอย่างนี่แกทำหมดทำกับลูกน้องนะครับ นี่คือช่างมือฝีมือและก็ช่างมืออาชีพจริงๆนะรับเหมาแบบนี้ก็คือ เจ้าของบ้านก็สบายใจ ผมก็ทำบ้านมา สองหลัง แต่ก็มีการต่อเติมดัดแปลงหรือว่าเพิ่มเติมบ้าง เจอช่างแต่ละทีมเนี่ย ไม่ได้ครึ่งนี้เลยครับ ทุกรูปแบบเนี่ยไม่ได้อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าการันตีได้เลยนะ ครับ ก็เลยถ่ายเป็น เขาเรียกอะไร เก็บ ความทรงจำดีๆนี่ไว้นะครับเพื่อญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงหรือ คนที่รู้จักเราอยากจะสร้างบ้าน เราอาจจะแนะนำเขาได้ ถ้าพี่เขาไม่เลิกสร้างไม่เลิกรับงานก่อนนะครับ เพราะว่าพี่แกก็อายุ52แล้วนะครับ ช่วงที่ทำบ้านผมเนี่ยก็52ปีพอดี แกก็อาจจะมองว่าแก่แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้าเกิดแกยังรับงานอยู่ เกิดเพื่อนหรือว่าพี่น้องญาติพี่น้องอยากจะสร้าง ก็อาจจะสามารถแนะนำให้ได้นะครับ ก็เลยถ่ายเป็นเก็บข้อมูลไว้สำหรับสิ่งดีๆนะครับ ครับพี่น้องกับมื้อนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศ การอัปเดตบ้านลูกชายไว้ ส่ำนี้กันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็วันที่12ธันวาคม2566รับจาก มื้อขึ้นเสาเอกเสาโทตั้งเสาเอกเสาโทก็ตั้งแต่วันที่19พฤศจิกาก็เกือบเดือนพอดีอีก7มื้อพอเดือนบ้านก็ดำเนิน งานมาถึงขึ้นชั้น2กำลังเทคานตีคานชั้น2คาดว่าภายในอาทิตย์นี้ก็สิเทคานได้นะพี่น้องเนาะ ขออัปเดตให้พี่น้องเบิ่งไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ